คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ อัปเดตข้อความจากหัวใจใครคนนั้นถึงคุณเป็นยังไงบ้าง Intoxicating. Your love is intoxicating and magical. It takes me to another place. เขาบอกว่าความรักที่คุณมีให้กับเขาอะค่ะ เหมือนเป็นอะไรที่แบบทำให้เขาเคลิบเคลิ้มหลงไหล ราวกับต้องมนต์สะกดนะคะ ไม่รู้คุณมีอะไรที่แบบดึงดูดใจเขาอะค่ะมากๆ บางทีแบบขนาดห่างกันเขายังโหยหาแต่คุณ มันมีอารมณ์ของความรู้สึกโหยหาในนี้ด้วยนะ I can't stand with these tough feelings anymore. เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวหรอกอาจจะบางคนอาจจะพยายามเก็บงำซ่อนเร้นในเรื่องของความรู้สึกนะคะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องพูดอะไรสักอย่าง I'm really bad at commitment แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุยได้เรื่อยๆนะอารมณ์ที่แบบรู้สึกดีที่มีคนคุยแต่ว่าพอจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังเนี่ย ไปไม่เป็น ไปไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องดูแลความรู้สึกอีกฝ่ายยังไง ดูแลความสัมพันธ์ยังไง แต่ว่าเขาก็รู้ตัวค่ะ แล้วก็รู้ว่าคุณน่ะต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ฉะนั้นตรงนี้มองว่าด้วยความที่เขาโหยหาคุณน่ะ มันมีอารมณ์ที่เขาพร้อมที่จะปรับในด้านที่ตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยังบกพร่องอยู่ในการมีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่ปรับตรงนี้แน่นอนนะคะ คุณกับเขาได้ห่างเหินกันแน่ หรือไม่มีทางที่จะแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือคุณคงไม่เอาเขาแน่นะคะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ประมาณไหนเนาะมันเป็นแรนดอม I miss your kiss เขาบอกว่าคิดถึงคุณ และคิดถึงริมฝีปากคุณมากเลยนะคะ บางคนอาจจะแบบไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ อยากมาเจอหน้า เห็นหน้า เห็นตา เห็นปากนะคะ ใกล้ๆ ชัดๆ ตัวเป็นๆ Numbing. I do everything to numb the pain of losing you. บางคนตอนนี้อาจจะพยายามข่มจิตข่มใจข่มอารมณ์ บางคนก็แบบบ้างานไปเลย บางคนเขากลัวค่ะ ที่จะสูญเสียคุณไป บางคนตอนนี้อาจจะแบบตึงๆใส่กัน หันหลังให้กันเขาอาจจะทำเหมือนไม่หือไม่อือ คือจริงๆเขาอาจจะย้ายไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จ บ้างานไปเลย ทั้งที่จริงอะค่ะ ก็กลัวนะ ที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ แต่ยิ่งทำยิ่งแย่นะ ยิ่งทำยิ่งแย่ถ้าไม่มาเผชิญหน้ากันนะเนาะ แต่แอบมองคุณค่ะ Maybe you don't even know that I'm your real loyalty FC บางทีเธอคงไม่รู้สินะ ว่าฉันน่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ เป็นแฟนตัวยงของเธอ แอบมองคุณค่ะ อาจจะผ่านนะคะช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ แฟนพันธุ์แท้ ที่แบบจงรักภักดีกับคุณมาก I just got caught up in the moment นะคะ ตอนนี้อาจจะมีหลายสิ่งที่มันล็อกเข้าไว้ขังเข้าไว้นะคะ หรือสิ่งที่เขาติดอยู่กับมัน อาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่เขายังสลัดออกไม่ได้ หรืออาจจะมีเรื่องของตัวบุคคลก็ได้ แต่เขาอยากจะดิ้นจากที่อาจจะโดนกักขังหรือโดนตะครุบหรือจับไว้อะไรเนี่ยหรืออาจอะไรบางอย่างที่มันครอบไว้เนี่ย อยากจะหลุดพ้นอยากจะเป็นอิสระนะคะ เพื่อที่แบบว่าโอเค อาจจะได้นะคะ ขับเคลื่อนความสัมพันธ์เนี่ยกับคุณได้ดังที่ใจปรารถนาเสียทีเนาะ Who are you with tonight? คืนนี้เธอจะไปอยู่กับใครเหรอ อย่างที่บอกด้วยความที่เป็นแฟนพันธุ์แท้คุณเนาะอาจจะมีแบบแอบมองว่าคุณไปไหน กับใครโพสต์รูปกับใครอะไรเงี้ย สงสัยว่าคุณมีใครหรือยังหรือคืนเนี้ยคุณจะไปไหนกับใครหรือเปล่านะคะห่วงเบาๆเนาะ I still believe there will be sunshine after the rain เขาบอกว่าเขายังเชื่อนะว่าหลังมรสุมหรือหลังฝนตกอะค่ะ มันจะมีวันที่สดใสหรือตอนเนี้ยถ้าความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันสะดุดนะคะ เขาเชื่อว่ามันจะมีวันดีๆ ที่เรานะคะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ หรือมีวันที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ I think I heard you sing the love song for me เขาว่าเขาจะคิดถึงเสียงคุณนะเขาว่าแบบได้ยินเหมือนคุณกำลังร้องเพลงรักให้เขาฟังนะคะ เออ หรืออาจจะอยากให้คุณร้องเพลงให้เขาฟังอะไรเงี้ย หรือได้ยินเพลงรักแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ย เอ๊ะ หรือเธอส่งความคิดถึงฉันผ่านเสียงเพลงนะ I don't know if I'm cut out for this ตอนนี้เขาอาจจะมีหลายสิ่งที่เขาติดค่ะ เขาไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะ manage มันได้ไหม แต่เขาจะพยายามตัดนะคะ หรือพยายามที่จะจัดการทุกเรื่องราวเนี่ย เพื่อให้แบบว่าสามารถโอเคมาจัดการในความสัมพันธ์นี้กับคุณได้เนาะ I wanna share my life with you เขาอยากจะแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะ หรือมีหลายเรื่องที่อยากจะมาหรืออยากจะมาใช้นะคะ ช่วงเวลาดีๆกับคุณเนาะ ก็ไม่รู้เป็นแรนดอมหรือพลังงานของใครนะคะ หากรู้สึกว่าใช่เดี๋ยวต่อใจรับไปเนาะ ไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะจ๊ะ